Hi รู้สึกเป็นไงบ้างคะ หลังจากได้เข้าผ่าน
เหนื่อยล้าแล้วก็อ่อนเพลียมากเลยไม่ได้ดังใจหลังจากสอบสำเร็จ
หลังจากผ่าน ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ สอบไม่ผ่าน
ไม่ได้ผ่านไม่ผ่านคนอื่นนะ ไม่ผ่านตัวเอง ถูกไหม รู้สึกว่าฮ่าเป็นไงคะพี่ยุน
ถ้าพี่กบถ้าพี่กบไม่ถูกใจนะคะคราวหน้าพี่กบมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ไม่มาหรอกค่ะ
ค่ะ คือเราเราก็เอาตามที่ได้ แต่เท่าที่เห็นนี่จะเห็นเสากระโดงสองอันนะไม่ได้เห็นคนเลย
เออไม่หรอก แต่ยุ่นคิดว่าเราต้องมาตอนมีแดดอ่ะ
นี่
อันนี้มันไม่มีแดดรุ่งก็เลยมืดหน่อย
เขามีทุเรียนด้วยนะ เขามีทุเรียนเขามี
นะคะ มันปรับได้แบบ
no
มันปรับที่กล้องได้ปะ
แต่เรายังโชคดียังได้มีแสง
no
แดดมานั่งนิดหน่อยนะ
thank you thank you
แล้วก็ไม่โดนฝนเนี่ยถือว่าทริปเนี้ยเรา
โอ้ใช่ใช่
เนี่ย
มีบุญมากเลย่นะ
ใช
ไม่โดนอะไรเลยดีมากจริง
ใช่ค่ะ อ๋อ อันนี้ไงที่เขาบอกเดินแวะเข้าไปดูได้
มาแล้วค่ะ ให้แวบดูได้เหรอคะ หรือไม่ได้ ไปเถอะ
ก็แวบไปเลยค่ะ
ออกไปเถอะค่ะไม่เป็นไร
จริงๆมันไม่ใช่ทางเข้า
ไม่เขารอแล้วนะ
ไปเถอะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะไปเถอะเขารอเราแล้วเราไปเถอะค่ะ
เข้าใช่ไหม เขาไม่ให้ทางเข้าก็ไม่ต้องเข้าหรอกแอบแอบเข้าเข้าก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เข้าได้อยู่ ถ้าอยากไปดูอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเขาไม่รอ
ก็ไม่ได้มีอะไรค่ะผมไม่
ไปไม่มีอะไร
เนาะไปแอบดู
งั้นไม่เอา
เหนื่อยเวลาในการเดินขึ้น แล้วเดี๋ยวเราต้องเดินนี่ นี่กำลังเดินลงนะคะ
หมดหมดแล้วครบแล้วไป
ครบแล้ว
เดี๋ยวกว่าจะเดินทางถึง
เรากำลังเดินลง ดูทางลงดิชันลงไปมากอะ่ะ รถไม่ให้เข้ามาต้องเดินลง ทั้งๆที่เมื่อกี้แว้นมอเตอร์ไซค์มานะจ๊ะเนี่ย ตอนแว้นมอเตอร์ไซค์มารู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกแว้นมอเตอร์ไซค์มานะคะ ไม่เคยนั่ง
โอ้เขาวิดีโอ
ไม่เคยนั่งมอเตอร์ไซค์นะคะนานๆนั่งที
วิดีโอเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่คะขอสัมภาษณ์หนะคะแว้นมาเป็นสกอยเมื่อกี้นี่
เสียวดีค่ะเสียวดีค่ะ
รู้สึกมันมาก
เป็นยังไงคะ
เสียวค่ะมันค่ะมันค่ะ
ค่ะ
แล้วเชื่อไหมขนาดเสียวขนาดนั้นนะคะดิฉันยังสามารถถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะคะ
โอ้โห
ไอ้น้องคนที่ขับบอกไงป่ะ
สุดยอด
โอ้น้องคนขับว้าวว้าวบอกว้าวอะไรเราจะหล่นอยู่แล้วเนี่ย
กลัว
เราเรา
สุดยอด
ของหนูยิ่งที่กลัวอยู่ดันทะลึ่ง
ใช่ไหมใช่ไหม
สุดยอดค่
เร็ว
ใช่ไหม
ะ
น้องก็อือหือนะเป็นทริปที่สนุกสนานขึ้นเคง
นู่นใครขึ้นแต่งชิงช้าข้างบนนู่นเสียตังค์นะ
ว้าวนั่นน่ะอ๋อต้องเสียตังค์ใช่ไหมคะ
แน่แน่นอนเขามีตากล้องให้
มันจะมืดแล้วอ่ะ
อ๋อ
น่าถ่ายเนาะ
จะทันไหมเนี่ย
โรแมนติกเลยอ่ะ
ใช่คู่บ่าวสาวขอแต่งตรงนั้นเลย
เขาเป็นร้านอาหาร
แล้วเขาจะไปพาเขาอ้าวน้องก้อยยังไม่มาจะ
นะ
มอไซค์มีรอรับเรานะคะ
ถามท่วม
ทริปนี้ก็คือ
ไม่ไม่ต้องไป
รีบลงไปแล้วไปเยี่ยวข้างล่างดีกว่า
ร้านอาหารต้องไป
เอาไปเข้ากล้องเลย
จ้ะจ้ะ <laughs> WC WC เหมือนเวียดนามเลยเพื่อน
โน่นตรงนู้น
อ่ะ เรารีบเลยกันแล้วกัน โอเค นะคะทริปนี้ เดี๋ยวจะได้แว้นกลับอีกแล้ว เดี๋ยวได้แว้นมอเตอร์ไซค์กลับแล้วเนี่ย มอเตอร์ไซค์มารอรับแล้วบึ้มบึ้มบึ้มรอเนี่ยนะบึ้มบึ้มบึ้มรอแล้ว
ขึ้นเลยเหรอ
นะ ฮะอ่ามาบึ้มบึ้มรอแล้ว WC ก่อนดีไหม?